ด้วยความห่วงใยในการเดินทางช่วงเทศกาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงคมนาคมเตรียมพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนา นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มีการจัดเตรียมแผนรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชน โดยมีประเด็นเน้นย้ำเป็นพิเศษในการป้องกันอุบัติเหตุในการเดินทางช่วงเทศกาล ดังนี้ ปิดจุดกลับรถจุดเสี่ยงอุบัติเหตุ ป้องกันอุบัติเหตุจากรถข้ามเกาะกลาง มีป้ายเตือน พื้นที่ก่อสร้าง ทางโค้ง ทางแยกอันตราย เฝ้าระวังจุดตัดรถไฟกับถนน คืนพื้นผิวบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอย่างปลอดภัย เพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงที่หมายโดยสะดวกและปลอดภัย กระทรวงคมนาคมได้อำนวยความสะดวกในการบริการขนส่งสาธารณะและโครงข่ายคมนาคมอย่างบูรณาการ โดยยึดหลักเดินทางสะดวก ปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า ให้หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคม เตรียมความพร้อม กำกับดูแลการให้บริการ มาตรฐานความปลอดภัย และแจ้งข้อมูลข่าวสารประชาชนล่วงหน้า โดยกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าหมายการดำเนินงานในช่วงเทศกาลไว้ดังนี้ หนึ่ง จัดบริการขนส่งสาธารณะ ประกอบด้วย รถโดยสารสาธารณะ รถไฟ เรือโดยสาร และเครื่องบิน อย่างเพียงพอไม่ให้เกิดประชาชนตกค้าง สอง จำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดบนถนนในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคม ต้องลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีที่ผ่านมา หรือไม่เกิน สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง สาม จำนวนรถโดยสารสาธารณะที่เกิดอุบัติเหตุ ต้องลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีที่ผ่านมา หรือไม่เกิน สิบเจ็ด ครั้ง สี่ ผู้ประจำรถโดยสารสาธารณะทุกราย ไม่เสพสิ่งเสพติด และระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจเป็น ศูนย์ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ห้า ขนส่งสาธารณะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บ ขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่ง หลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าในช่วงเทศกาลเพื่อบรรเทาการจราจร และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โดยมีมาตรการลดปัจจัยเสี่ยงตามประเภทยานพาหนะต่างๆ เช่น รถยนต์ส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ส่วนบุคคล รถบรรทุก รถลากจูง รถพ่วง และรถจักรยานยนต์ บริหารจัดการพื้นที่ชานชาลาจอดรถโดยสาร พร้อมจัดจุดบริการประชาชน เช่น จุดพักรถของหน่วยงานบนทางพิเศษและมอเตอร์เวย์ จุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับรถ จุดบริการทางน้ำและห้องน้ำบริเวณท่าเรือโดยสาร จุดจอดรถยนต์ฟรี สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมให้ทุกหน่วยงาน เข้มงวด รักษามาตรฐานความปลอดภัย สำหรับผู้ปฏิบัติงาน ผู้ประกอบการ และผู้ใช้บริการขนส่งสาธารณะ โดยที่ยังคงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น กระทรวงคมนาคม พร้อมเดินหน้าดูแลประชาชน เพื่อความสุขและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี